ใครๆก็รังเกียจ Test and Go แต่ยังดึงดันไม่ยอมเลิก Thailand Pass อันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งของโค้งสุดท้ายนะครับ วิดีโอนี้เอาพูดในวันที่ 21 เมษายนก่อนการประชุม ไม่รู้จะได้ลงตอนไหนพูดไปก่อน ตามหัวข้อนี้คือตั้งแต่วันก่อนๆแล้วเอกชนก็อยากจะเลิกหมดเลย หน่วยงานจะเสนอเลิกแค่ Test and Go แต่ไม่ยอมเลิก Thailand Pass ทั้งกระทรวงท่องเที่ยว ทั้งกระทรวงสาธารณสุข อยากจะเลิก Test and Go หมดเลย แล้วใครไม่อยากให้เลิกวะ ยังงงอยู่ เพราะว่าสาธารณสุขเนี่ยแหละคือตัวการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ผ่านมา แล้วถ้าสาธารณสุขบอกว่าอยากจะเลิกซะเอง แล้วทำไมจะติดที่ใครอีก หรืออย่าบอกนะว่าติดที่ท่าน นะ แล้ววันนี้หัวข้อนี้ก็อีกหน่วยงานหนึ่งเกี่ยวกับความมั่นคง ก็อยากจะเลิก Test and Go อีก ก็คือไม่ได้บอกว่าเลิก Test and Go แต่เลิก ตรวจ RT-PCR ขาเข้าประเทศ มันก็คือการเลิก Test and Go นั่นแหละ เพราะเราจะต้องจองโรงแรมเพื่อจะรอผลตรวจ RT-PCR เนี่ยนะ หน่วยงานความมั่นคง เกี่ยวอะไรด้วยก็ไม่รู้ ก็อยากจะเลิกเหมือนกัน ทีนี้เหลือใครที่ไม่อยากเลิก แสดงว่าถ้าการประชุมออกมาไม่ยอมเลิก Test and Go เนี่ย เพื่อนๆคิดว่าจะเหลือใคร ครับมาที่ข่าวนี้ก่อนนะครับ สั้นๆนะครับ ก็ confirm อีกรอบหนึ่งโค้งของโค้งสุดท้าย ก็คือกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอศบคที่จะยกเลิก Test and Go นี่ไง ใครๆก็รังเกียจ Test and Go ตอนที่เปิดตัวเนี่ยนะ โอ้โห สุดยอดเป็นแคมเปญเปิดประเทศล้ำหน้าประเทศอื่นในช่วงเวลานั้น ก็ confirm อีกรอบหนึ่งว่ากระทรวงสาธารณสุขก็จะเสนอศบคที่จะยกเลิก Test and Go สำหรับชาวต่างชาติขาเข้านะ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงนี้พูดเองในวันพุธ ก็ประชุมวันศุกร์เนี่ยประโยคสำคัญก็คือถ้าจำนวนของผู้ป่วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต่อวันเนี่ย ผมคิดว่ามันโอเค มันเป็นโอกาสที่จะผ่อนคลายกฎระเบียบลงไปอีก เมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะ 20,000 นี่เยอะนะกลายเป็น 20,000 เป็นธรรมดาแล้วนะเดี๋ยวอีกหน่อยหลักแสนก็จะเป็นเรื่องธรรมดานะ แสดงว่ามันอยู่ที่จิตใจของเราเอง มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขอะไรเลย เมื่อก่อน 20,000 นี้จะเป็นจะตายให้ได้ จะต้องกดให้เหลือหลักพัน แต่ตอนนี้ 20,000 นี่มันโอเค มันมีปัญหาที่จิตใจไม่ได้เกี่ยวกับตัวเชื้อโรคเลย เพราะว่าบอกว่า 20,000 โอเค ในที่ 20,000 เมื่อก่อนแทบจะเป็นลม เดี๋ยวนะจำคำพูดนี้ไว้นะ แต่ยังไงก็ตามชาวต่างชาติทุกคน ก็หมายถึงทุกคนที่จะกลับเข้าประเทศเนี่ย ยังคงต้องตรวจ ATK แต่ว่าเดี๋ยวอีกอันนึงบอกว่าแม้ ATK ก็ไม่ต้องตรวจตกลงจะเป็นยังไง ก็ท่านรัฐมนตรีนี้ก็ยังบอกอีกว่าก็เรียกร้องให้ผู้คนไปฉีดโดสที่ 4 นี่เรานี่ล้ำหน้าประเทศอื่นมากเลยนะ เขาขอแค่โดสที่ 3 ไอ้นี่ขอโดสที่ 4 เป็นไปได้ว่า 2 โดสแรกมันเป็นซีโนไปแล้วไง ก็คือถ้ามีโดสที่ 4 เนี่ย ทุกคนจะสามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้ ไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อ อย่างที่บอกว่าสั้นๆนะครับมาที่ข่าวหลักนะครับเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งเมื่อกี้สาธารณสุขเคยมีเกริ่นไปตั้งแต่วันก่อนๆแล้วแต่อันนี้ก็คือเขาบอกว่าอยากจะเลิก Test and Go ที่จะต้องจองโรงแรมและตรวจ RT-PCR ขาเข้าเนี่ยอยากเลิกให้เหลือตรวจ ATK สาธารณสุขว่าอย่างนั้นแต่ว่าทางด้านความมั่นคงว่ายังไง ก็อยากยกเลิก RT-PCR เหมือนกันใครๆก็รังเกียจการตรวจ RT-PCR ขาเข้าประเทศ แต่ว่า ไม่รังเกียจ Thailand Pass ว่ะ ทั้งที่นี่แหละคือตัวต้นเหตุของต้นเหตุเลยถ้าเอาไอ้นี่ออกนะไปทั้งยวงไปหมดประกันก็ไม่เกี่ยวแล้วใครจะตรวจล่ะประกันอ๋อแต่ยังได้ถ้าเกิดจะหาเรื่องให้ พนักงานสายการบินเขาตรวจเนี่ยประกันสำหรับชาวต่างชาติซื้ออ่ะแต่จริงๆเอาว่าถ้า Thailand Pass ไปเนี่ยไปหมดมันเป็นต้นตอของทุกสิ่ง แต่ไม่มีใครแตะนะครับ ในอย่างน้อยก็1พฤษภานี้ Thailand Pass จะยังไม่เลิกแต่จะมีแนวโน้มว่าจะเลิก Test and Go นี่ไงเลขาหน่วยงานเนี้ยสมช.จุดเนี่ยมาจากอะไรอ่ะ ก็เกี่ยวกับความมั่นคงนั่นแหละ ก็เผยจะชงอ่ะจะแข่งกันชงเฉยเลยเดี๋ยวนะตกลงว่ายังไงวะเนี่ย ท่องเที่ยวนี่มันเกี่ยวกับใครอ่ะก็เกี่ยวกับท่องเที่ยวอย่างเดียวไม่ใช่เหรอแต่งานนี้มาทั้งสาธารณสุขกระทรวงท่องเที่ยวทั้งความมั่นคงแข่งกันชง จริงๆก็งงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วเนาะไปนั่งคุยกันเสร็จแล้วก็มาประกาศไปเลยก็ได้อันนี้จะต้องรอเข้าที่ประชุม อยากรู้เหมือนกันว่าใครที่นั่งอยู่ในนั้นบ้างทำไมจะต้องเป็นคนอนุมัติ ก็คือวันที่22เมษายนปรับมาตรการ Test and Go เข้าประเทศเหลือ ATK นี่ไงเหลือ ATK หรือยกเลิก ATK ไปเลยนะสาธารณสุขบอกว่ายังคงต้องตรวจ ATK แต่อันนี้ก็คืออยากให้ยกเลิก ATK ไปเลย ลดวันกักตัวกลุ่มเสี่ยงสูงไม่ฉีดวัคซีน ทั้งเสี่ยงสูงและไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ลดวันกักตัวลงมาอีก เริ่ม1พฤษภา Thailand Pass ยังเหนียวเพราะอะไร อ๋อนี่ ย่อมาจากสภาความมั่นคงแห่งชาติ นะ เกี่ยวกับความมั่นคงไงใช่ไหมตามชื่อ เป็นอะไรเนี่ยผู้อำนวยการ ชื่อยาวมากคือผู้อำนวยการไม่ใช่ผู้อำนวยการศบคอันนั้นมันท่านผู้นั้นผู้อำนวยการสปก.สบค แล้วตกลงใครเป็นคนมีอำนาจจริงอันนี้ผู้อำนวยการสปก.สบคยังต้องมาเสนออ๋อนี่ไงท่านผู้นั้นนั่งเป็นประธาน ฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ปรากฏว่าไม่ให้เนี่ยก็รู้ตัวว่าใคร เขาบอกว่าเป็นการเสนอเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่ผ่านมา ตอนต้นเดือนนะน่าจะ8มีนาหรือยังไงนี่แหละประชุมแล้วคือไม่ได้ทำอะไรรับทราบเฉยๆที่เราแบบว่าโอ้โหประชุมจะเลิกตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนี่ยครั้งนี้มาแปลกสงสัยอยากให้ทันสงกรานต์เปล่าแค่รับทราบไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แล้วก็เป็นการประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 หลังเทศกาลสงกรานต์แต่สาธารณสุขบอกในข่าวก่อนว่าขอประเมิน2สัปดาห์แล้วมันก็เลย22เมษายนไปแล้วอะเราจะว่าไงโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางเข้าประเทศซึ่งจะปรับไปตามสถานการณ์ปัจจุบัน การเดินทางเข้าประเทศประกอบด้วย2ประเภทหลักก็คือ Test and Go สำหรับคนที่ได้รับวัคซีนซึ่งขณะนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกมีการผ่อนคลายมาตรการ รู้หมดรู้หมด แต่ว่าถ้าใครไม่ให้เนี่ยเหลือใครอ่ะที่จะไม่ให้อ่ะถามจริงสาธารณสุขบอกก็อยากจะเลิก เรื่องท่องเที่ยวก็อยากจะเลิกอันนี้มั่นคงก็อยากจะเลิกแล้วถ้าไม่ให้นี่คือเหลือใครอ่ะ มันจะมีคนอื่นอีกไหม ก็คือประชุม ศบค 22 เมษายนจะปรับ Test and Go ให้มีความสะดวกมากขึ้น ให้มีความสะดวกมากขึ้นอ๋อ Test and Go คือตรวจ ATK แล้วไปก็ถือว่าเป็น Test and Go ใช่ไหมแต่ว่าปัญหาของการตรวจ ATK ที่สนามบินคือคอขวด ถ้ามีคนลงเยอะขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะตรวจแล้วไม่ต้องรอหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นก็จะดีที่สุด แล้วจะแจ้งกันยังไงก็ไม่รู้นะขณะที่คนไม่ได้รับวัคซีนก็จะให้มีการกักตัวให้สะดวกแต่รัดกุมมากขึ้นอะไรวะ คนไม่ได้รับวัคซีนก็ยังคงให้กักตัวให้สะดวกขึ้นแต่รัดกุมมากขึ้นยังไงอ่ะ ซึ่งจะพิจารณาถึงการกักตัวหากมีมาตรการตรวจที่รัดกุมและเชื่อถือได้การกักตัวจะลดลง มาตรการตรวจที่รัดกุมและเชื่อถือได้และตอนนี้คืออะไรที่ไม่น่าเชื่อถือ การกักตัวก็จะลดลง ก็ตอนนี้หากมีมาตรการตรวจที่รัดกุมแสดงว่าตอนนี้ไม่มีเหรอต้องรอให้ตรวจรัดกุมก่อนการกักตัวถึงจะลดลง สำหรับการปรับ Test and Go ที่จะเสนอศบคมีหลายแนวทางแต่สงสัยว่าข่าวพวกนี้ทำไมไม่มีมาก่อนหน้านี้จะมามีเนี่ยแหละวันสองวันเนี่ยที่จะเสนออะไรบ้างเนี่ยทำไมไม่มีอะไรหลุดรอดมาก่อนหน้านี้เลย เสนออะไรบ้างปรับอะไรบ้างเนี่ยมันจะต้องมาวันสองวันก่อนล่วงหน้าตลอดเหมือนจงใจ จากการประเมินผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศมีจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากอาจจะมีการปรับมาตรการเข้าประเทศเอาก็สงสัยนะนี่คือเขาหน่วยงานความมั่นคงนะ จะบอกว่าอะไรโควิดนี่เกี่ยวกับความมั่นคงด้วยหรือแล้วมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องต้องมาเช็คเปอร์เซ็นต์คนติดเชื้อจากที่เข้ามาประเทศเนี่ย โดยยกเลิกการตรวจ RT-PCR ให้เหลือแต่การตรวจ ATK หรือไม่ตรวจ ATK เลย เขาบ่นนะ ทางสนามบินเขาก็บ่นพวกหน่วยงานท่องเที่ยวเขาก็บ่นถึงแม้จะเหลือตรวจ ATK เนี่ยแต่มันจะเป็นการเพิ่มงานให้เขาแล้วก็ถึงแม้จะให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะไม่มีทรัพยากรบุคคลที่มากเพียงพอกับคนหลายแสน ที่จะเข้ามาต่อเดือน ในข่าวก่อนที่มีพูดไปเหมือนกันว่าอาจจะเป็น self ATK ตรวจ ATK ด้วยตัวเอง แล้วถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่การคุมแล้วเพราะว่าก็ต้องมีคนที่ไม่ได้ตรวจอยู่แล้วเหมือนเป็นการทำเป็นพิธีไปมากกว่าถ้าให้ตรวจเองนะ หมายถึงว่าไปตรวจเองเมื่อไหร่ก็ได้แล้วรายงานผลหรืออะไรอย่างเงี้ย หากที่ประชุมศบคในวันที่22นี้อนุมัติจะสามารถเริ่มได้ในวันที่1พฤษภาคมทันที ยกเว้นมีเหตุจำเป็นอะไรอีก การประเมินให้ไม่ต้องตรวจ ATK เลยเมื่อเดินทางเข้าประเทศเราประเมินจากสถิติที่ผ่านมาพบว่าการตรวจเชื้อของผู้เดินทางเข้าประเทศมีจำนวนน้อยมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีหลายปัจจัยความต้องการที่เราให้ อยากจะให้ผู้เดินทางเข้าประเทศมีความสะดวก คือประเทศอื่นเขาคิดได้กันตั้งนานแล้วเนาะให้คนเข้าประเทศเขาสะดวกเนี่ยทั้งคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศหรือคนไทยที่เดินทางไปต่างประเทศและกลับเข้าประเทศ มีนำเสนอไปว่าช่วงนี้คนไทยในประเทศ คืออยู่ในไทยแล้วก็จะไปเที่ยวต่างประเทศมีเยอะขึ้นกว่าเดิมมาก ถ้าเกิดว่ายังเล่น Test and Go อยู่เหมือนเดิมเนี่ยส่วนใหญ่กลุ่มนี้เขาไม่ค่อยรู้เรื่องที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้ตามเขาก็ไม่รู้แล้วก็จะมีปัญหาแน่ๆถ้าเกิดว่าคนที่แค่ไประยะสั้นเนี่ยแล้วเขาไม่รู้ว่าต้องตรวจแล้วไม่ต้องรู้ว่าต้องขอ Thailand Pass อีกต่างหาก เนี่ยเห็นความสำคัญแต่ว่าเลิกอย่างเชื่องช้านักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยถือว่ามีความสำคัญมากๆอาจต้องพิจารณาในทุกมิติก็ยังจะมีการคิดอีกสักนิดนึงอยู่ดีนะก็ไม่ต้องคิดแล้วเลิกไปให้หมดเลย ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเนี่ยเอกชนอยากให้เลิกหมดเลย Thailand Pass ก็ต้องไปด้วยทั้ง Test and Go และ Thailand Pass ไปให้หมดเลย เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะเลิกทั้งหมดเลิก Thailand Pass ด้วย ศบคก็รับฟังมาตลอดนะเรื่อง Thailand Pass เป็นประเด็นที่เราคิดมาตลอดตั้งแต่ต้นที่เคยบอกที่มี Thailand Pass ใหม่ๆเนี่ยโอ้โหโฆษณาจะสะดวกอย่างง้นอย่างนี้ตอนนี้เป็นตัวเกะกะ อย่างไรก็ตามอยากให้ภาคเอกชนเข้าใจว่า Thailand Pass ไม่ใช่ระบบที่ไม่ดีจำไว้ Thailand Pass ไม่ใช่ระบบที่ไม่ดี หากย้อนกลับไป1ปีที่ผ่านมาหากเราไม่มี Thailand Pass เราก็ไม่ทราบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ยังไงเอาไว้เช็คชื่อคนเข้ามาเหรอ มันมีข้อมูลของสายการบินอยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าสายการบินเนี่ยเขาก็ต้องมีพวกชื่อนามสกุลของผู้โดยสารอยู่แล้วนี่ แต่เมื่อสถานการณ์ปัจจุบันปรับเปลี่ยนไประบบการต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับแต่ก็ตามหัวข้อนะยังไม่เลิก Thailand Pass อยู่ดี นะแต่ยังมีห้อยความหวังเอาไว้แน่นอนครับการปรับครั้งนี้เรามีการปรับระบบการเข้าประเทศเราก็จะใช้ Thailand Pass เท่าที่จำเป็นจริงๆหมายความว่ายังไงเอาไปใช้แค่บางกลุ่มหรือ ท่านนายกบอกว่า ปลอดภัยเท่าที่เราประเมินว่ารับได้และสะดวกที่สุดไอ้คำพูดแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ค่อยรับผิดชอบเท่าไหร่ เอาเป็นว่าไปปรับเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันโอเคนะ มันต้องปรับหมดเลยนะครับมันไม่ใช่สถานการณ์ที่ต้องมาคิดแล้วเรื่องแบบนี้ยังต้องมีคิดอะไรอีกเนี่ยนะแสดงว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยก็คงช้าคงต้องคิดกันนานมาก ยังห้ามถอดหน้ากากอนามัย ต้องรู้นะครับกลับมาแล้วก็ยังจะต้องใส่หน้ากากอีกอยู่ดี ประเทศอื่นเขาเลิกกันไปแล้วอันนี้ยังไม่ยอมเลิกการนำไปสู่ชีวิตปกติหรือโรคประจำถิ่นสาธารณสุขได้วางมาตรการไว้แล้วซึ่งสามารถปรับได้อีกจะต้องมีอะไรให้ปรับมันต้องเลิกให้หมดต่างหากแต่โควิดยังต้องอยู่กับเราไปอีกเป็นปี เราจะใช้ชีวิตปกติแล้วประชาชนติดเชื้อหรือเป็นโควิด -19 ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด สามารถประกอบอาชีพคือตอนนี้มันร้อนใส่หน้ากากก็ทรมานแสดงว่าพวกนี้วันๆนั่งแต่ห้องแอร์ แล้วก็ไม่ออกมาเจอชีวิตจริง ว่าประเทศที่ร้อนมากเนี่ยแล้วใส่หน้ากากตลอดเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วยังจะมามีโพสต์บางอันบอกว่าต้องเปลี่ยนทุกๆกี่ชั่วโมงนะ8 ถึง 6 ถึง 8 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ก็คือการรักษาระยะห่างยังจำเป็นการปรับตัวการใช้ชีวิตประจำวันยังต้องอยู่กับโควิด แบบป้องกันตัวเองฉะนั้นผมยังยืนยันว่าหน้ากากอนามัยเป็นอาวุธสำคัญในการป้องกันตัวเอง คือมันมีข้อเปรียบเทียบอีกแล้วนะครับต่อให้เราเปิดทั้งหมดเนี่ยแต่มาตรการในประเทศเรายังอยู่คนมาเที่ยวเขาก็ยังอึดอัดสมมุตินะทั้งโลกนี้เขาเปิดกันไปเกือบหมดละนักท่องเที่ยวต่อมาก็จะต้องดูว่าเขาเข้ามาในประเทศเนี่ยเขายังมาเที่ยวได้แบบสบายใจหรือแบบอึดอัดถ้าเกิดเขายังรู้สึกว่ามาแล้วยังอึดอัดเนี่ยเขาก็อาจจะไปประเทศอื่นอีกอยู่ดี ครับสรุปว่าน่าจะยกเลิก Test and Go นะโอกาสสูงแต่ว่า Thailand Pass ยังแง้มๆอยู่ว่าอาจจะใช้แค่บางกลุ่มหรือว่าอาจจะยังคงไว้แล้วก็ไปเลิกทีหลังอันนี้ก็ไม่รู้ แต่แค่ว่า Thailand ยังคงเปิดประเทศแบบขี้กังวลทั้งที่มีตัวอย่างมากมายนี่ถ้าเกิดว่าประเทศอื่นเขาไม่ได้เปิดนำเราไปหมดแล้วเนี่ยเราก็คงจะยังเล่นมุกเดิมหรืออาจจะถึงขั้นกักตัว14กันต่อไป ครับก็มารอดูการประชุมตรงนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ